คลิปนี้ตัดจากไลฟ์สด Terraria Calamity ที่มีนานๆครั้งโปรดติดตามด้วยนะครับ
พีเตอร์มันเจอตุงตุงตุงซาฮูรา เฮ้ยมันมีนางพยาบาลอยู่บนเกาะบนฟ้าด้านบนอ่ะ
เลย โอ้โหรู้เรื่องเลย
<laughs>
ลิงกังบู
ตอนผมไปเปิดเกาะลอยฟ้ามันเจอนางพยาบาล
วีวาชาลี
<laughs>
ลิงกังบู ซาลามาเลกุมา
อืมหาพูดไปทั่วนะ ในตอนนี้เราทำอะไรได้
โอ้ยเหลือง เฮ้ยตัวอะไรเกิด
นะ
เฮ้ยเดียครอปแฮดอโวเคนเฮล ริวโบรเฮล
อะไรให้ผมไปช่วยคุณเหรอ
ช่วยด้วยเห็นด้านซ้ายล่างไหมเนี่ย
ไม่ไปเลย ฮะ
เดียครอปแฮดอโวเคน
เห็นอยู่แต่ไม่ไปหรอก
เอล
มัน warp ได้เรื่อยๆเลยไหมหรือว่าผมมียามันก็เลย
เอ ล
warp ไปหาคุณได้
มาเร็วมาเร็วก่อนที่ผมจะตาย
ไหน
เชิญสู้เดียครอป มันอยู่ด้านซ้ายน่ะโอ้โห
เห็นแล้ว ทำไงอ่ะ
โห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  โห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 
โอ้ยเจอมือ โอ้ โอ้ยโอ้ยโดนมือ มัน
Don't starve together
ดอนเก
อ่าโมเมนต์ Don't starve together อ่าโมเมนต์ โอ้พลังหมด
อย่าหลักก่อน
พลังหมดอดซอย
ตาย
อุ้ย เตรียมพร้อมสู้หรือยัง
อืมคุณพร้อมหรือยัง
ผมพร้อม
อืม นี่เป็นนะว่าตังคุณพอที่ที่ฮิวกับทางพยาบาลของผม
<laughs>
ว้ายคุณอยู่ด้านใต้เลย
เรานะมันจะมันจะแยกร่างหลังๆอ่ะ
อืม
จริงอ่ะ
อิวอิวอิว ดาบกู
พยายามดูแมป
อยู่ด้านล่าง
โอ้โห
มันวนขึ้นด้านบน อุ๊ย
มาแล้ว
อืมอืมอืมผมอยู่ด้านล่างผมอยู่ด้านล่าง อืม
จริงๆเมื่อกี้เขาหลบก็ได้แต่ว่าเขาอยากให้มันโดน
อืม
damage สะท้อนเขาไง
เหรอ เหรอ
ใช่
หมู
จะตายละนี่ไงหมายถึงมันอาจจะตายละ
อืม
นี่ไงหมายถึงมันจะตายครับ
ครับ
เรานะหลังๆมันยิงดินยิงทรายนะ
อืม
โอ้
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยอืม
มันขัดมันขัดจังหวะฮิวเขาอะแย่มาก
มันสตันไงมันมีสตันด้วยคุณระวัง
ได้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 เลยงั้นเขาจะสู้กับมันแบบไม่ฮิว
เฮ้ยมันปาปาแล้วมันปาปาแล้ว
เรานะมันมัน มันจะเปิดมันจะเปิดร่างสองมันจะเปิดร่างสองมันมีนี่ด้วย ระวัง มันมีลูกน้องไม่ใช่มันมีลูกน้องมันแยกร่างตัวเองอะ
อืม อ่า
มันจะมีสองตัวหลังๆอะ
เออเออเออ เออเออเอ้า
นี่ไง
อืม เออเออเออ
แต่ผมระเบิดผมใช้ระเบิด
เออเออเออผมผมปามั่วมากเลย ว้า
อู้ ระวัง
อือหือเต็มเต็ม
โดดแล้วเฉียงอ่ะโดดแล้วเฉียงจะหลบง่าย
อืม ตายแล้วหนึ่ง
ตายแล้วตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่ง
อ่ามาละ อ๋อแล้วนางพยาบาลเราหายไปไหน
ตายแล้วเหรอ
ยังยังยังเดินเดินออกมาออกมาเดินด้านนอก
ไม่ไม่อยู่อยู่ อยู่นอกประตู
เดินอยู่ตรงขอบอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้นี่แหละต้องหลบท่าเนี้ย
อืม
อึ๊บหลบนี่ไง
นิ้วพันกันโทษ
เราก็สักทีต้อง
คือหลบหลบ
หลบนี่ไงหลบชิว
อืมเต็มเต็มหัวเลย
ได้
โอ้อันนี้หลบไม่ชิว
อืม
แนะนำให้ดูแมปเรื่อยๆสู้กับมันมันจะพุ่งขึ้นมานะ
อืม
พุ่งขึ้นมาทางทางปืน
เออ
เขาหลบ แล้วเขาหลบชิวไง
เฮ้ยยังฮีไม่ได้
ว่า
หัวใจเดียวเขาก็จะหิว ไม่หัวใจเดียวละ
ขึ้นมาทางผม
ปุ๊บหลบ
อืม
แต่เขาเริ่มตีมันไม่โดนเนี่ยสิ เป็นระเบิดอ่ะ
อนาถจังนะ
ดูแล้วดูแล้วทำไงดูแล้วทำไงนี่ไง
แปลงร่างใช่ไหมแปลงร่าง
เออ
แปลงร่าง
เออแปลงร่างดิ
อืม
ปรุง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 
เอ้ยมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
ปรุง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 จะตายแล้วเรือละสาม
ใกล้ตายแล้วเหลือเลือดสามเหลือเลือดสาม อยู่ไหนมันขึ้นมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน แล้วแล้วตาย
อ้าวมันตกจมดิน
สวยทีนี้เราก็จะไปฆ่าบอสตัวข้างล่างอีก
อืม
เฮ้ย อุ้ย damage ปืนโคตรแรงอ่ะเมื่อกี้ปืนเอาเมสใส่มานะดูดิ
อืม
เกือบตายแล้วน่ะปุ๊บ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 โอ้โห มาลำตาเลยนะ
เขาตายเพราะลูกน้องมันเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหโหม่งเลย ช่วยที่
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างบนน่ะเห็นไหม
อืมเห็นละ
ตายละ
ตาย
มันจะมี เอ็น พี ซี drop เอ็น พี ซี เกิด
อืม
Navy Stone
เดี๋ยว ระวังลูกน้องมันนะอืม
ได้เขากำลัง คือเขามองไม่เห็นตัวเองนี่แหละ ไม่นั้น Navy Stone จะตายขุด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 ออกมาก่อน ขุดให้ลูกน้องมันโผล่มา ขุดช่วยคนหน่อยช่วยคนหน่อย Navy Stone จะตายแล้ว เชิญค่ะลูกค้าโอเค ไอ เอ็น พี ซี ตัวนี้แหละจะขายดี มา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 เลือกซื้อของสายตัวเองนะ
อืม
แย่มาก
อะไรอ่ะเขาตีลูกน้องไม่เข้าโอ้อนาถจัด
ไม่มันอันไอไอของนั้นอะเมสมันต้องปาออกไปมันถึงแรงลองปาไปดิ โอ้เขาเข้าตีเข้าทีละหนึ่งว่ะอะไรวะ
อืม
เราจะไปทำอะไรต่อ
ไม่รู้อาจจะกลับไปก่อน
กลับก่อนก็ได้มั้ง
วันนี้น่าจะพอแค่นี้มั้ง
แล้วค่อยไปฆ่า
อืม วันนี้อาจจะต้องอันวันนี้อาจจะพอแค่นี้ก่อนอืม
ใหญ่
โอเค